เย้ออโอ้ยนี่ทุกคนขล้อบินโอ้ยนี่ทุกคนมันบู๊เหรอครัาปล่อยมันไปกินไปไปเลยไปบ,บุกจุดเออไปไปไป ก้าวทักทายสบายดีทุกคนที่กำลังติดต,ตามมักโซมนอนยืนีืนจนหับโขดสูซองอาคาน้อยเนาะวันนี้เข้ามากับแม่อีกแล้วทุกคนเขามาเขา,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 าไม่ยังจะยังอะไรมาเนี่ยบุ๊บมาเข้ามาตามลาโตบงังโมเป็นโตบังกระรอกบินทุกคนกระรอกบินมันเป็นสัตว์ที่อันนั้นเนาะหายากแล้วก็เป็นสัตว์โบราณนาะเพราะว่าวมันมีฟีกเนาะโอเคตอนนี้เขาจะตามหาแล้วกั ค่อนข้างหาง่ายนะแถวแถวบ้านคอยมันยังมีหลายอยู่๋ยวตัวตัวการ,รอกบินนะทุกคนคือว่าประมาณสี่ห้าเดือนก่อนก็นกเคยถ่ายคลิปตอนมันอยูเถิงต้นไม้ตอนกลางคืนให้ทุกคนได้ชมกันแล้วเนาะแต่ว่าตัวนี้เขาจะตามหาเวลากลางเว้นแบบนี้เนาะสำหรับตัวกระรอกบินเนาะมันคือว,ว่าตัวฮอ,อกปีกแหละภาษาเราเนาะนาจะจม่ฮอกมีปีกมันจะนอนอยู่ตามพงไม้นะทุกคนเดี๋ยวเขาจะตามหาเพราะว่าแม่พูด นี่เฮาอยัางบร่ได้เห็นหู้มันจะฮูเถอะเนาะมันจะอยู่ตามพงไม้ยังที่บอกไปนะจะเจาะหูหรือว่าหูเดิมหู้ที่เกิดตามธรรมชาติของต้นไม้แต่มันจะเข้าไปอยู่ในท่นแต่ก่อนมันจะออกมาหากินช่วงกลางคืน้อทุกคนเด้อส้อรับตัวการ์ล็อกบิน๋ยนนี้เราแยกทางกันหากละทางอีเม่ไปทางนึง่อยมาพี่ทางนึง นี่แลตามไปเรื่อยๆพ่อมามาเ้อ อยะโอเคทุกคนตอนนี้เข้าแยกทางกับแม่ให้โดดน,นะเนาะสามสิบสี่สิบนาทีเอ,อิ่นนหอแม่พุ๊บตอบไปทั้งเดรยวฮ่าบอกเห็นจักตัว จะอยู่ตามพงไม้นะทุกคนแต่าาว่าหาไม่เห็นอ้ฮะอ้อพี่เมย์พี่เมย์ได้ตัวหนึง่ง nữa bạn học 경찰 nhà nhé cho nó rồi, rồi bon bà bà. Ừ. Ừ. Ừ à à rồi mẹ tôi mẹ đây โอ้สิงตัวที่เัาตามหาได้แล้วพี่น้องการรอ,อกโอ้การรอ,อกบินโอ้ขยันสิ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 ออนุ๊กอ้นเอ๋ตัวนี้คือการรอ,อกบินทุกคนโอ้ค่อนข้างมันจะแตกต่างกับตัวการรอ,อกทั่วไปก็คือตามันค่อนข้างแบบโตโตแบบออกมาแบบข้างนอกเลยเห็นบ่นี่ แล้วก็มันจะมีปีกเนาะทุกคนนี่เห็นบ่เอามาปอยเน,นี่ปีกมันจักอันขาขวาหาขาอันนั้นเนาะขาหน้านี่เนาะนี่จะมีปีกแบบนี้ก็อื่นก็รอกบินโอ้มันจะมีหลายชนิดเดอ้อทุกคนเดอ้อตัวนี้เนาะมีเกือบว่าสิบป่ายชนิดบบางตัวก็เป็นท้องขาวเนาะบางตัวก็เป็นสีดำหมดเลยมันจะอยู่ในตะกุลเดียวกับตัวเมียอย่างก็ กระรอกดํานะพญากรา็รอกดําขนาดหรือวา่าภาษาเราอิญนะโตบางเลวทุกคนเด้อนี่อีแม่มันแข็งแห้งสุดอู้นี่เนาะคือจำพวกนี้มันเป็นสัต์ที่ออกหากินย้ำกลางคืนเนาะและว้วก็มันอาศัยอยู่ตามพงไม้เนาะและ้วก็น้อยสุดมันสิลงมาหากินอยู่พื้นดินเนาะส่วนใหญ่ก็อาหารก็จะเป็นจำพวกแมงไหม,ไมอย่างละมักไมมบอแมงไหมบอเนาะกินะนะี่ อยู่บอนที่มีเป๊บเปาอุดมสมบูรณ์เนอะพี่จะบให้ให้รับถ่ายตึงดึงนั่นโอ้นี่เห็นป่ะทุกคนน้องตุ๊กตานี่โอ้นี่ทุกคนคารกบินโอ้โหเอะาเอ้า มันก็ไข่กับหอกแต่ว่ามันเว็บบูแมนหอกเนาะคือตัวนี้นี่อยู่ในลาวยังบนด้เป็นสัตดซังวนเนาะคือสัตดซังวนเกิดมันจําพวกอันตัวบางนาะหรือว่าเขาเอิ่นว่ากระรอกรเป็นอย่างกับพญากระรอกดำน,น,นะตัวบาง,บางนั่นแหละบางรั่วไงตัวนั้นเป็นสัตดซังวนเนาะหรือว่าเอิ่นว่าสัตว์ห่วงห้ามแต่ว่าตัวนี้บดทิอทุกคนเด้อบนอื่นบูฮู้เนาะอยูย่พี่บดติดนี่โอ้สวยงามสวยงาม ตามหาหมดมือเอามาเอาขึ้นต้นไม้บ้างดูโอ้สวยงามมีลีสวยงามมีลีพี่น้องแล้วก็เป็นสัตว์ที่หายากระเด้อทุกคนเด้อมันจะอยู่บอนที่มีป,ปลาอดมสมบูรณ์อยู่ในปลาลึกเนาะตัวนี้เป็นตะคอนเดียวกับตัวบางนั่นแหละหรือว่า ไม่ใช่เขาเอิ่นยังเลยว่าภาษาภาษาไทยเอิ่นว่าะพะญากะรอกดั่นั่แหละทุกคนนี่โอ้หายยากเลยบนอื่นนี่คือปีกมันเนาะมีทั้งสองเบื้องเด้อนี่โอ้ดอติชบพูเลย างมันจะออกสีเหลืองๆอย่างที่บอกไปมันมีหลายชนิดบางชนิดก็จะออกเป็นท้องขาวๆแล้วก็อันนี้ก็สีดำๆก็มีโอ้ยอยโอ้ยอยูโอเคโอเคตอนนี้เฮาซิอ้ย่าไปพูดยิ่งได้รบคิดในใจเนี่ยเฮาซิบุกกลิ่นมันเอาเถอะนะคือตัวนี้อย่างที่บอกไปเฮาสามารถเกลนได้แต่ว่าเฮาบุกกลิ่นมันปล่อยมันเพราะว่ามือนี้เฮามาตามหาแบบอยากเห็นครับตาแบบเคยเห็นแล้วแหละตอนกลางคืนที่ว่าบุกเคยเห็นครับตาแบบแป๊ะแบบจระจะแบบนี้เนาะนี่เอามาจับ ค่อยอา้ยาเพเลยแตพี่สิตัพ,พี่สินีกกว้างเดระวังมันกัดมือพจีอาบุ่ตมไยัไปปล่อยต้นไม้ตน้นไหน่หนึ่งมิชะเพี้ยนกูมิฉะทุกอนไปสิปล่อยขึ้นต้นไม้ตนม้ตนไหต่ะ คือว่าเป็นกันแบบศึกษาเบิ้งเนาะาิคือตัวนี้นี่มันเริ่มหายากแล้วนะทุกคนผมทันั้นหอยซิบวกกลิ่นมันจะปล่อยเออเออท่าร์จกติดนะเอางงเลยไปไปไปนี่จะเลยแต่เพียงดีสิไอ้ไอ้ไอ้เรามากับนะมั้งกัดมาปล่อยขึ้นไปเลยเพียงเด้อไปเออกะนี่ทุกคนมันบูดเหาปล่อยมัน นไปไปเลยไปบจัดเออไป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  <c oughs> <c oughs> ไปไปไปขึ้นต้นไม้ไปเอเอาบอกกินมันทุกคนคือทุ่คน,นตอนนี้เหาปล่อยมันแล้วแต่ว่ามันยังมา <c oughs> มือปิ้วกลางกลองนี่เนาะพื้นดินนี่นี่โอ้ ไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย้คันคังดุเอ้ยนี่เห็นตามันเหลืองๆหือป่าสงตาไปไปไป,ไปเอ้ย <c ười> <c ười> ไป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 ปล่อยแล้วไปไปมันไม่ยอมไปเลยยันเอาหนีไปแล้วมันจะไป cả. ไปเออไปนี่โอ้ส wow. ุดยอดเลยสวยงามมลีไปไปไปออกไปออกไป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 โอ้ มันบยายอมขึ้นเห็นคนเฮาอยู่และครัมันบยายอมหนีเออไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยดูเลยเอาเปเลี้ยงก็คือสิดีอยู่แต่ว่าเขาบุกเข็เลี้ยงตัวนี้เนาะบย่านมันตายปล่อยมันามันอยนี่แหละไปไป thôi đu xuất ừ <laughs> ờ bay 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 ờ bay เออไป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 มันบุนยอมปยไปไปเถอะคนเดี๋ยวนี้มันปไปละไปไปเด้อไปเด้อโอเคโอเคอเถอะคนปล่อยมันอยู่นี่แหละขอสิกลับบ้านก่อนเออนี่ยเถอะคนข้าเป็นกันแบบให้เบิง้งเนาะเบิ้งหุบหงางมียังใกล้ๆนิดนึงแต่ว่าข้าก็บ่ไปกิน อโอเคโอเค,อเคทุกคนมือนี้ครัก็พาท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะมาชมกระรอกบินหรือว่าภาษาอันฟังบ้านเฮาเอ,าเอ,าเอาิ้นเนาะตัวบางรัวบ่ประมาณนี้นะทุกคนเนาะเข้าม,มาเบิ่งซื่อๆแต่ว่าบ่ได้จับไปกินตัวเดียวบ่พอกินแล้วก็อีกอย่างก็เป็นสัสตว์ที่ค่อนข้างหายากแล้วนะก็เลยเอาปล่อยมันไปทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนะาะกันผู้ใดมกกักแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามซองอาคาน้อยเนาะ เพื่อบริภัณฑ์วิดีโอไม่แมจากทองอาคารน่อยแล้วเจอกันไหมเนาะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสบ,บายดีอาม,มาสบ,บายดีสดีบบเออ <laughs> ต่อไปจะเห็นอาม,มาครับอันนี้ออกกล้องน้ำแก็นตลอดแหละ